ดวงคนเห็นผีนะฮะ มันมีอยู่กรุ๊ปหนึ่งนะครับเรียกว่ามีบางราศีนะครับที่ถ้าตามสถิติแล้วนะครับมันเป็นราศีที่มักจะมีสัมผัสนะครับสัมผัสที่ 6 ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสัมผัสแต่ส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นคนที่เหมือนกับมีบุญนะครับหรือว่าเป็นคนที่มักจะมีทั้งคนนะฮะแล้วก็ไม่ใช่คนนะครับมาขอส่วนบุญนะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลย รวมสรุปว่ามันเป็นดวงคนเห็นผีนะครับมีนะครับราศีใดบ้างนะครับมีดังนี้ฮะแต่ก่อนอื่นต้องบอกกันนะครับว่าดวงคนเห็นผีไม่ใช่ว่าต้องเป็นกันทุกคนนะฮะผมว่าทุกๆราศีนะครับก็มีคละเคล้ากันไปนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามองว่าโอเคกรุ๊ปใดนะครับหรือว่าราศีใดที่มักจะมากกว่าหรือมีจำนวนประชากรนะครับที่มีคนเห็นนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับมากเป็นพิเศษนะครับมันก็จะมีอยู่ได้นะครับ4ราศีนะครับที่เห็นชัดเจนนะครับราศีแรกนะครับที่มักจะมีสัมผัสที่6นะครับหรือว่ามันจะเป็นคนที่เห็นเวลาไปสถานที่ต่างๆจะเหมือนกับรู้สึกได้ครับเอ๊ะเหมือนกับไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับหรือว่าเหมือนกับสมมติว่าอยู่ที่ห้องนะครับแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าสถานที่นี้มันไม่ปกติละประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะรู้สึกขนลุกขนพองนะครับแล้วก็มักจะแม่นด้วยนะฮะมีราศีแรกครับคือราศีพิจิกนะครับมานะฮะติดโผนะครับราศีพิจิกอันนี้ต้องติดแน่นอนเพราะว่าเป็นราศีก็ด้วยอยู่ในภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกนะครับมรณะมันคือความตายมรณะมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมรณะมันคือความลึกลับมรณะมันคือสิ่งที่อยู่อีกโลกนึงนะครับเหมือนโลกคู่ขนานของเรานะฮะฉะนั้นนะครับคนราศีพิจิกเรียกว่ามันจะมักจะมีสัมผัสที่6นะครับเป็นสัมผัสที่ จะเวลาที่ไปไหนมาไหนนะครับบางทีแบบอยู่ดีก็ขนลุกขนพองนะฮะหรือว่าไปบ้านร้างหรือว่าไปโรงแรมนะครับคนเหล่านี้ราศีพิจิกก็จะ รู้สึกได้นะครับมากกว่าคนอื่นเขานะครับเป็นราศีแบบโดดเด่นนะเนี่ยมา top นะครับเรียกว่า top four เลยนะฮะนี่คือราศีแรกครับราศีต่อมาครับคือราศีกรกฎนะครับคนราศีกรกฎเวลาที่ไปไหนมาไหนจริงๆเป็นคนที่ sensitive นะคนกรกฎนะครับแล้วก็เหมือนกับมีญาณสังหรณ์นะครับแต่ว่าหลักๆเลยมันก็มีเขาเรียกว่าญาณสังหรณ์นี่มีหลายแบบนะครับญาณสังหรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการรู้ ดวงชะตาล่วงหน้าเหมือนกับรู้ว่าวันนี้ อีกสักชั่วโมงนึงนะครับหรือว่าอีกสักวันนี้มันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีนะครับในครอบครัวนะครับหรือว่าในบนท้องถนนอะไรสักอย่างแล้วก็มักจะแม่นนะครับหรือบางคนอาจจะเป็น sense เรื่องของขวัญฝันแม่นนะหรือว่าบางคนจะเป็น sense นะครับเรื่องของการอ่านใจคนอะไรประมาณนี้ครับหรืออ่านความคิดคนได้ประมาณนี้ก็มีหลากหลายแบบนะครับแต่ว่าคนราศีกรกฎนะครับ1นะครับยืน1เช่นเดียวกันนะครับเรื่องการเห็นผีนะครับเห็นวิญญาณนะครับหรือบางคนอาจจะรู้สึกได้หรือสัมผัสได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะครับหรือบางทีแบบมาให้เห็นจะตรงๆเลยหรือว่ามาในฝันอะไรก็ตามนะครับก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้ครับในชีวิตหรือมี story นะครับในชีวิตนะครับลองไปถามคนราศีกรกฎดูก็ได้นะหรือว่าใครที่ราศีกรกฎนะครับมักจะมีเรื่องเล่านะครับที่เกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณหรือว่าสิ่งที่ลี้ลับนะครับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมักจะมีเหตุการณ์ต่างๆมาเป็นระยะระยะหรือว่าจะเคย เคยผ่านนะครับในเรื่องของโลกความตายมาก่อนแล้วนะครับคือสมัยเด็กๆหรือว่าสมัยหนุ่มสาวนะครับเคยเฉียดตายมาก่อนนะครับก็เลยหลังจากนั้นมาเหมือนกับ ไปกระตุกต่อมอะไรสักอย่างครับมันเลยกลายเป็นว่า มันมีสัมผัสอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับมันก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็ราศีนะครับที่3นะครับเป็นราศีมีนนะครับราศีปลาราศีซึ่งเป็นก็เรียกว่าภพวินาศนะครับของดวงเมืองดวงโลกวินาศนะครับมันคือไม่ใช่พินาศนะฮะวินาศไม่ใช่ว่ามันต้องร้ายอย่างเดียวนะครับมันก็มีเรื่องต่างๆมันคือสิ่งที่ซ่อนเร้นนะครับเหมือนกับของมันหายนะครับหรือของวินาศหรือว่าของที่มันอยู่ลึกลับประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็เป็นราศีหนึ่งที่มีสัมผัสนะครับในเรื่องราวเหล่านี้เวลาที่ไปสถานที่ต่างๆสมมติว่าไป สมัยก่อนเนาะเวลาไป เที่ยวนะครับมันก็จะไปพักแรมนะพักแรมลูกเสือนะฮะหรือว่าบางคนก็อาจจะไปพักนะครับเรื่องของทัวร์ของบริษัทอะไรพวกนี้นะครับแล้วไปสถานที่ต่างๆสถานที่ไป เรียกว่าอะไรไปเล่นหอไปโดดไปอยู่ฐานตามฐานคือมันมีกิจกรรมประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีเรื่องเล่าแล้วก็มักจะพบเจออะไรเรื่องราวนี้ด้วยคือมันมีสตอรี่ส่วนตัวนะครับบางคนก็จะแบบไป บ้านร้างนะครับประมาณนี้หรือว่าไปสถานที่ที่มีประวัตินะครับเรื่องราวนี้มาก่อนก็จะพบหรือเห็นนะครับหรือสัมผัสอะไรได้ชัดเจนนะครับมากเป็นพิเศษนะมากกว่าชาวบ้านเขานะคนราศีมีนใครที่ สัมผัสเรื่องราวนี้ครับก็เขียนมาเล่าให้ฟังได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับราศีสุดท้ายครับเป็นราศีธนูนะครับเป็นราศีธนูซึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็นปลายธาตุไฟนะครับเป็นราศีที่ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นอะไรว่าอยู่ในเรือนภพนะครับวินาศนะครับเรือนก็เรียกเรือนภพของภพสุภะนะครับหรือว่ามันเป็นดวงที่ลึกๆมีเซนส์นะครับเป็นเซนส์หลากหลายแบบแล้วก็เซนส์หนึ่งนะครับของคนราศีธนูก็คือเรื่องของการสัมผัสนะครับเรื่องของหนึ่งนะครับบางคนฝันแม่นนะคนที่2ครับมักจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะครับในรูปแบบต่างๆทั้งเป็น มนุษย์หรือว่าอมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับเรื่องของการเห็นพวกโลกวิญญาณประมาณนี้ครับแต่ว่าต้องบอกเขาว่านี่คือความเชื่อนะแล้วก็เป็นสถิติในการเล่าขานกันมานะครับรวมไปถึงสถิติในเรื่องของดวงชะตาแบบนี้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับบางคนไม่มีเซนส์เลยก็มีแล้วก็ไม่มีรู้สึกใดเลยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของราศีนั้นๆนะครับแต่ว่าโดยส่วนนะครับโดยส่วนมากของทั้ง12ราศีเนี่ยจะมี4ราศีเนี่ยที่เรียกยืนหนึ่งนะครับที่มักจะ มีเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังหรือสัมผัสนะครับไม่ว่าสัมผัสจะจริงหรือสัมผัสแบบอุปทานอะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีสตอรี่เหล่านี้นะครับมาเล่าให้ฟังหรือว่ามักจะมีเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมากกว่าชาวบ้านเขานะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในราศี4ราศีนะครับคือ ราศีพิจิกนะครับราศีกุมนะฮะราศีมีนแล้วก็ราศีธนูนะครับ4ราศีนี้เขียนมาเล่าให้ฟังบ้างว่าใครที่เจออะไรหรือว่าเห็นอะไรพวกนี้นะครับเรียกว่าเป็น4ราศีบางคนเรียกว่าเซนส์แรงนะครับบางคนเรียกว่าราศีที่ เขาเรียกว่าดวงเห็นผีดวงเห็นวิญญาณประมาณเหล่านี้นะครับแล้วก็ไปสถานที่ต่างๆนะครับมักจะรู้หรือว่ามันเหมือนกับเส้นเซนซิทีฟนะครับหรือว่าเส้นสัมผัสนะฮะมันจะไวกว่าชาวบ้านเขานะครับคลื่นต่างๆนานาที่ผ่านตัวจะรู้สึกได้ไวกว่าชาวบ้านเขานะครับแล้วก็เป็นสี่ราศีเนี้ยที่เมื่อไหร่นะฮะไปงานศพนะครับก็จะมีเรื่องเล่านะครับหลังจากกลับมาอยู่เป็นระยะหรือบางคนอาจจะไปโรงพยาบาลนะครับไปอยู่โรงพยาบาลเฝ้าไข้อะไรใครนะครับก็จะมีเหตุการณ์เรื่องเล่าเหล่านี้ครับหรือว่าใครที่สี่ราศีเนี่ยถ้าไปเคยไปนอนโรงพยาบาลนะครับคือป่วยไข้ไม่สบายแล้วบางทีแบบกลับมาก็จะมีเรื่องเล่าเหล่านี้นะครับมากเป็นพิเศษในบรรดา12ราศีนะฮะฉะนั้นก็ต้อง เรียนให้ฟังว่าเป็นหนึ่งเรื่องของความเชื่อนะครับ2นะครับเป็นเรื่องของสถิติส่วนรวมนะครับแล้วก็ที่3นะครับไม่ใช่ว่าต้องเกิดขึ้นทุกคนเนาะบางคนก็ไม่มีแล้วก็ไม่ได้สัมผัสอะไรสักอย่างเลยก็มีนะครับแล้วก็อย่างที่4ครับแล้วก็บางราศีเขาก็มีแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนเกิดราศีอื่นราศีเมษราศีพฤษภราศีอะไรไม่มีก็มีนะครับเขากันไปเป็นว่า4ราศีนี้ยืนหนึ่งเป็นพิเศษนิดหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะฮะก็นี่คือเรื่องราวของคนที่ถามเข้ามานะครับว่ามีราศีใดนะครับที่มีดวงเห็นผีหรือเห็นวิญญาณนะฮะตามสถิติของเรียกว่าโหราศาสตร์นะครับก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับโอเคนะก็ง่ายๆคือถ้าพบเจอนะก็มีโอกาสก็ทำบุญสร้างกุศลให้เขานะครับก็ให้รู้ว่าเวลาที่พบเจอเรื่องราวเหล่านี้ครับไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงครับอย่างน้อยเราก็ให้รู้ว่าบางทีนะครับก็เขาอาจจะมาขอส่วนบุญครับส่วนใหญ่จะมาขอส่วนบุญนะเพราะว่าบางทีเขาไม่สามารถที่จะทำบุญเองได้นะครับเพราะว่าโลกวิญญาณโลกเหล่านี้เขาไม่มีสัมผัสในการที่จะ เรียกมอบอะไรให้ใครหรือว่าจะไปทำบุญนะฮะเช้าสายบ่ายเย็นช่วงไหนที่ว่างอะไรคือไม่มีกายเนื้อที่จะเดินทางไปในการสร้างกุศลได้นะครับเขาถึง เข้ามาหาของคนสี่ราศีนี้ว่าเข้ามาหาให้กับใครที่เขาสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ได้ครับก็หลักๆก็คืออาจจะมาส่งสัญญาณนะครับในรูปแบบต่างๆนะส่งสัญญาณในรูปแบบของกลิ่นส่งสัญญาณในรูปแบบของเสียงส่งสัญญาณในรูปแบบของความรู้สึกนะครับว่ามีบางอย่างอยู่ที่สถานที่นี้นะแล้วก็ส่งสัญญาณในรูปแบบของการเห็นเป็นภาพสำหรับใครบางคนที่สัมผัสได้นะครับโอเคนะฮะก็มีโอกาสถ้าใครได้พบเจอเรื่องราวนี้ครับก็ไปทำบุญได้แล้วก็ต้องบอกกันนะครับว่าไม่ใช่ว่า ต้องทำบุญภายใน3วัน7วันนะครับคุณพบเจอมานะฮะในช่วงเดือนที่แล้วในช่วงปีที่แล้วในช่วง10ปีที่แล้วเราก็ทำให้เขาได้เสมอนะครับไม่ใช่ว่า ต้องอยู่ภายใน3วัน7วันบางทีโลกเวลาของโลกวิญญาณกับเวลาของโลกมนุษย์นะครับจริงๆมันแตกต่างกันเนาะหรือว่าเวลาของโลกทิพย์หรือโลกสวรรค์นะครับมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะ10ปีของโลกมนุษย์นะครับบางทีอาจจะเป็นแค่2วันของโลกวิญญาณบางแห่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็รอคอยเหมือนกันนะโอเคฮะวันนี้ก็เรื่องเล่าเท่านี้นะครับใครที่มีปัญหาอะไรที่อยากถามนะครับก็มาถามได้เดี๋ยวผมจะ นำข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับวันนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากครับสวัสดีครับ